ใครเห็นก็ว่า Toyota Fortuner โฉมใหม่ แต่จริงๆแล้วเป็น เอส ยู วี พันใหม่จาก Lexus หลังมีการเผยทีเซอร์แรกออกมาอย่างเป็นทางการ โดยจะเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่เบาะสามแถว คาดว่าตัวถังจะใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เค แบบเดียวกับ Toyota Grand Highlander ซึ่งโมเดลนี้จะถูกสร้างขึ้นในรัฐอินเดียนาของอเมริกา สำหรับ เอส ยู วี ใหม่คันนี้จะใช้ชื่อในการทำตลาดว่า ที เอ็กซ์ จากการใช้พื้นฐานของ Toyota Grand Highlander ทำให้มีดีไซน์คล้ายกันหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายด้านข้างประตูบานหลัง กรอบกระจกหน้าต่าง เส้นสายโป่งล้อ และฝาถังน้ำมัน แต่กระจกบานหลังจะต่างกันเล็กน้อย ซึ่ง Lexus ที เอ็กซ์ บริเวณเสาดีจะทำเป็นสีดำเงา ส่งผลให้แนวหน้าต่างมีความยาวและเชื่อมต่อไปถึงด้านหลัง รวมถึงความแตกต่างในส่วนไฟท้าย แต่แน่นอนว่าตัวรถจะมีความหรูและพรีเมียมมากกว่า Toyota Grand Highlander คาดว่าดีไซน์ในภาพรวมจะมีความใกล้เคียงต้นแบบที่มีการเผยออกมาในปีก่อน ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับองค์ประกอบทางเทคนิคของ ที เอ็กซ์ แต่ถ้าอ้างอิงจากฝาแฝด Toyota Grand Highlander จะมีขุมพลังทั้งหมด สาม แบบ ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตร สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และไฮบริดแม็กซ์ สามร้อยหกสิบสอง แรงม้า มาพร้อมการขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้ความปลอดภัยขั้นสูงแบบจัดเต็ม ส่วนการเปิดตัวจะมีขึ้นภายในปีนี้นะครับ สำหรับ All New Toyota Fortuner โฉมใหม่ ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวเงียบมากเลยนะครับ ซึ่งรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันอย่าง Toyota Hilux จะมีการเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า Fortuner ใหม่ก็น่าจะตามมาหลังจากนั้นไม่นาน หากมีความคืบหน้าเราจะอัปเดตให้ทราบทันทีครับ